ทำไมต้องออกรถกับรุ้งนะคะ รุ้งบริการหลังการขายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ในกรุงเทพนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นที่รุ้งให้นะคะ จุกๆแน่นอนเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Everest Trend ค่ะ ราคาเต็มอยู่ที่หนึ่งล้านนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ รุ้งขายเพียงหนึ่งล้านนะคะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หรือลูกค้าอยากจะได้เป็นดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้จัดโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ เห็นไหมคะ คุ้มค่าและคุ้มราคามากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีการตกแต่งเข้ามาด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจชุดแต่งตามมาดูทางนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ ดีเซลเหมือนกันค่ะแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ ให้แรงบิดมาถึง สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเหมือนกันค่ะ เกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ หล่อมากๆเลยนี่นะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ เปลี่ยนตัวกระจังหน้าเข้ามานะคะ กระจังหน้าเดิมจะเป็นสีโครเมียมนะคะ เปลี่ยนเข้ามาใหม่เป็นตัว Everest Sport มานี่นะคะ เป็นสีดำดุๆแบบนี้เลยนะคะ ตัดกับสีตัวรถค่ะสำหรับตัวรถเป็นสีขาวนะคะ สี เขาเรียกว่าอะไรนะสีขาวแบบนี้ไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะ ในรุ่นของตัวเทรนค่ะสำหรับตัวรังผึ้งแล้วก็ตัวกระจังหน้าตกแต่งสีดำเงานะคะ ตัดกับตัวโลโก้นะคะ สีโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ multi-reflector ที่มาจากโรงงานค่ะ ดูให้จบคลิปนะ เดี๋ยวท้ายคลิปลุงจะเปิดไฟให้ดูนะคะ ตัวไฟ C-clamp นี้นะคะ ก็จะเป็นไฟ daytime ที่ส่องสว่างกลางวันนั่นเองค่ะลำแสงสีขาวค่ะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไฟตัดหมอกนี้ช่วยในเรื่องของเวลาขับกลางค่ำกลางคืนนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยให้ด้านข้างไหลทางนะคะ หรือว่าการขับขี่นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับการตกแต่งนี่นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้มีห่วงลากจูงให้ใช้งานพร้อมเลยนะคะ แล้วก็กล่องอินเตอร์คูลเลอร์ค่ะ ตัวนี้ก็ช่วยระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องได้เช่นกันนะคะ เป็นพัดลมไฟฟ้านะคะ ระบบ delay นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่เป็นแบบ เอ จี เอ็ม แปดสิบ แอมป์นะคะ ของ Ford นะคะ สามารถใส่แบตเตอรี่สำรองได้อีกหนึ่งลูกเลยทีเดียวนะคะ รอชมคลิปหน้านะ เดี๋ยวลุงจะใส่ให้ดูนะคะ มาค่ะ สำหรับซุ้มล้อนะคะที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กค่ะ นี่นะคะ เดิมๆมาจากโรงงานหน้าตาแบบนี้เลยอ่านะคะ ให้เป็นแม็กขอบ สิบแปด มานะคะ ยางเป็นกู๊ดเยียร์นะคะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อค่ะ ปีกนกอิสระสองชั้นนะคะ เสริมเหล็กกันโคลงนะคะ ที่ระบายความร้อนมาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ค่ะ แก้มข้างระบายความร้อนได้จริงนะคะสำหรับการตกแต่งค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะคะ ติดตรงกระจกให้เลยนะคะ กระจกเป็นแบบลามิเนตค่ะ หนาสองชั้นนะคะ หนาพิเศษมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็เวลาเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุนะคะ ตัวนี้ก็จะแตกเป็นเม็ดข้าวโพดร่วงลงไปกับพื้นเนาะสำหรับใครที่ฟังไม่ทันนะคะ ก็ค่อยๆฟัง <laughs> ประตูนะคะ เป็นแบบ smart keyless ให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ให้ออปชั่นมาเต็มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในแล้วจะอึ้งเลยนะคะ กระจกนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่ลุงบอกเลยหนาพิเศษเนาะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยค่ะ เลือกเป็นเซรามิกนะคะ รอบคันได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ค่ะสำหรับคันนี้ติดมาบานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะกันสาดใส่มาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับราวหลังคามีมาจากโรงงานเลยนะคะ สีดำแบบนี้เลยจ้า แล้วก็บันไดค่ะ บันไดก็ทำความสะอาดง่ายดีไซน์เก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัดกับสีตัวรถด้วยนะคะ รถมีให้เลือกหลายสีนะคะ ทุกคนสำหรับด้านหลังเลยนะคะ ช่วงล่างจะเป็นแบบวัดลิงก์ห้าลิงก์นะคะ วัดลิงก์นะคะ จะช่วยในเรื่องของเวลารถเสียการทรงตัวนะคะ ตัวนี้ก็จะทำงานเป็นเลขแปดค่ะ เขาเรียกว่ารักษาสมดุลของตัวล้อนะคะ หรือว่าตัวรถนั่นเองค่ะ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เติมถังแบบ AdBlue มานะคะ น้ำมันก่อนเลยนะคะ เติมดีเซลแบบ แปดสิบ ลิตรนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทเองนะคะ แล้วก็ทาง AdBlue จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็แบบ สิบแปดจุดห้า ลิตรค่ะ เติมใน Everest ทุกรุ่นนะคะ แล้วก็ Ranger นะคะ จะมีแค่เฉพาะรุ่น Raptor สองจุดศูนย์ เท่านั้นค่ะ สามารถไปเติมที่ศูนย์ใกล้บ้านได้เลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ สองเขาเรียกว่าสองครั้งแรกค่ะ เราจะแถมน้ำน้ำยาตัว AdBlue ให้นะคะไปไปค่ะสำหรับด้านท้ายค่ะ ไฟท้ายนะคะนี่นะคะ ที่มาจากโรงงานหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็มีกล้องกะระยะจอดอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยค่ะสำหรับตัวที่ปัดน้ำฝนจะเป็นต้องมีนะคะ เวลาฝนตกนะคะ ข้างหลังสำคัญมากๆเลยนะคะ บางรถบางค่ายยังไม่มีนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเทรนเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นเลยย้ำเลยนะคะ ปกติขายอยู่เกือบล้านสี่นะคะ เป็นค่ายเดียวนะคะ ที่ราคาล้านสองซึ่งบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ถ้าไม่ซื้อตอนนี้ก็ไม่รู้จะซื้อตอนไหนแล้วนะคะอ่ะไลฟ้านะคะ แล้วก็ไฟเบรกตรงที่สามค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นตัวครีบฉลามนะคะ ที่เป็นเสาอากาศค่ะ ตัวนี้ก็รับกับหน้าจอด้านในนะคะสำหรับ Wi-Fi เอ่ยหรือว่าสัญญาณเอ่ยนะคะไปไปดูด้านในกันค่ะสำหรับเจ็ดที่นั่งของเรานะคะ ในรุ่น Everest ของเราทุกรุ่นเลยนะคะ ก็จะให้ Airbag มาถึง เจ็ด ลูกค่ะ คู่หน้าคู่หลังนะคะ แล้วก็หัวเข่าแล้วก็ม่านนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ ปุ่ม Push Start อยู่ขวามือค่ะ กดหนึ่งครั้งฟึบ ให้ดูรีโมทนะคะรีโมทจะเป็นกุญแจแบบนี้เลยนะคะสองดอกสลับใช้งานนะคะ หรือเปลี่ยนตอนทุกๆหกเดือนก็ได้นะคะ อ่ะสำหรับตัวนี้กดปุ่ม Push Start ไปหนึ่งครั้งนะคะ หน้าจอจะติดทั้งสองจอ จอกลางนะคะ จะเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะโอเคลดเสียงพัดลมลงนิดนึงนะคะ จอกลางเป็นแบบ touch screen ภาพสีภาษาไทยค่ะทำงานผ่านระบบ Ford Pass นะคะ หรือว่ามือถือนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็ มีแท่นชาร์จไร้สายมาให้เรียบร้อยค่ะ ช่องชาร์จไฟให้สองช่องนะคะสำหรับหัวเกียร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ สั้นนะคะ แบบหก speed ค่ะ มีบวกลบนะคะ change เกียร์ได้นะคะ ตัว P ตัว R N M D นะคะ จะแสดงผลที่หน้าจอนะคะ แล้วก็เบรกมือเป็นไฟฟ้านะคะ โหมดตัว A เป็น Auto Start Stop นะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่มีให้สี่โหมดค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวซ้ายมือเป็น cruise control ค่ะ สามารถตั้งค่าความเร็วได้ หน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ก็ขนาด แปด นิ้วเป็นภาพสีภาษาไทย แสดงผลการใช้งานของตัวรถค่ะสำหรับเบาะนะคะ หุ้มหนังนะคะ เป็นสีดำแบบนี้มาหล่อๆแบบเพิ่มความ luxury มาเลยนะคะ ด้านบนก็มีกระจกเนาะแล้วก็มีไฟห้องโดยสารนะคะ แล้วก็ที่เก็บแว่นค่ะ การตกแต่งนะคะ จะเป็นสไตล์แบบสี two-tone นะคะ สีดำตัดกับสีครีมนั่นเองค่ะ ไปดูด้านหน้ากันค่ะ สำหรับโปรโมชั่นท้ายคลิปนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ เอเวอเรสต์ตัวเทรนค่ะ ราคานะคะ ตอนนี้จำหน่ายอยู่ที่ล้านสองสี่เก้านะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า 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 นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะสำหรับใครที่มีครอบครัวนะคะ หรือว่าใครที่วางแผนอนาคตไว้ว่าอยากจะมีครอบครัวน่ารักน่ารักนะคะ เดินทางไปเที่ยวด้วยกันพร้อมกันเลยนะคะ ไม่ต้องขับรถไปทีละสองคันนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเป็นตัวท็อปๆเลยนะคะ ตอนนี้ลุงก็มี ชุดแต่งนะคะ ให้เลือกมากมายเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามช่องไว้นะคะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ